แล้วก่อนบวชเณรนี่เรียนอยู่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย เออ แต่ว่ากลับไม่ชอบแบบสนุกสนานแบบโรงเรียนนะ แบบเพื่อนฝูงตามโรงเรียนตาม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันแปลกๆผมว่า
อ๋อมันแปลกๆเพราะว่าถ้าปกติเนี่ย เด็กหรืออายุยัง10 กว่าเนี่ยยังเป็นเด็กถือว่าเป็นเด็กเนี่ยนะก็ต้อง ชอบไปตามเพื่อนฝูงตามสนุกสนานแต่เรา ไม่ชอบทางนั้น
ผมไม่ค่อยชอบเที่ยว
อ๋อไม่ชอบเที่ยวอ๋ออุปนิสัย
ชอบอยู่บ้านเฉยๆอะไรพวกนี้
อ๋อชอบอยู่เฉยๆซื่อๆ
ถ้าไปเที่ยวชอบไปเที่ยวกับครอบครัวมากกว่า
อ๋อ
หรือไม่ก็ทัศนศึกษาอะไรพวกนี้
ก็คือไม่เท่ากับว่าไม่ชอบสุงสิงกับใคร ใช่ไหมครับลักษณะนั้นเหมือนแบบสังคมเพื่อนฝูงหรือเด็กต่างๆที่เป็นเพื่อนกันเยอะๆอะไรเงี้ยไม่เอา ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
มันแปลกๆเพราะว่า
เปิดแล้วนะครับ มีผู้ชมเข้ามา59ท่านแล้ว
กราบนมัสการ
ก็วันนี้มีโอกาส บังเอิญ กำลังจะขึ้นมา ผมกำลังจะขึ้นมา ขออนุญาตเปิดไมค์ พอดีผมกำลังจะขึ้นมาว่าจะมาไลฟ์สดท่านหลวงตา แล้วเห็นเณรแท็กเตอร์กับเณรเรด้ายืนอยู่ ก็เลย มาขอสนทนากับ เณรแท็กเตอร์หน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ท่านหลวงตาไปไลฟ์สดอยู่ที่ นครพนม ท่านหลวงตาพูดถึง เณรแท็กเตอร์แล้วก็เอาคลิปที่เณรแท็กเตอร์พูดนะครับ เอาไปเปิด ทีนี้พอดีเมื่อกี้ก็เลยขออนุญาตว่า จะขอถ่ายทอดสดนิดนึงจริงๆเนี่ยที่อยากสนทนาเนี่ยอยากสนทนาเรื่องการปฏิบัติ
อืม
มากกว่า
อืม
ที่จะไปสอบถามเรื่องอื่นของเณร นะครับอยากรู้เรื่องที่เณรเริ่มฝึกอานาปานสติตอนนั้นนะครับแบบยังไงถึง ได้บวชครับตอนนั้นขอตรงนี้ก่อนนะครับเณร เหตุที่ได้บวช
เหตุที่ได้บวช
จุดแรกที่ได้บวชนะครับที่ มีไปบวชเณรนะครับ
ลืมละ
ทางเณรตั้งใจไปบวชเองหรือคุณพ่อคุณแม่ให้ไปบวช
อ๋อ ผมคิดว่า พ่อกับแม่บอกว่าจะไปเรียนหรือจะไปบวชให้เลือกเอา พ่อก็บอกว่า ถ้าบวชจะสึกตอนไหนก็ได้ ผมก็เลยอยากจะไปลองดู ทำไมถึงอยากให้บวชมีอะไรเป็นยังไง
อืม
ผมก็ไปดูนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ ที่ผมเองเนี่ย สนใจในเห็นตามคลิปที่เณรได้ลงเนี่ยคือเป็นเรื่องของ เห็นว่าปฏิบัติอะไรอย่างนี้นะครับตอนนั้นอยากให้เณรแท็กเตอร์ เล่าตอนปฏิบัติหน่อยครับว่าทำไมถึงได้ปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติตอนนั้นครับ
มันแปลกๆจะพูดยังไงผมก็ไม่รู้จะพูดเหมือนกัน เป็นอาการเฉพาะตนนั่นแหละฮะ ผมก็ไปถามพ่อมันคืออะไร มันควบคุมอะไรแปลกๆพ่อก็บอกว่า อาจจะเป็นปีติอะไรพวกนี้ ให้ลองไปฝึกไปอะไรพวกนี้ดูผมก็ไปลองดู ไปนั่งไปเดิน ไปทำ มันก็เกิดอะไรหลายๆอย่าง พ่อก็ให้หนังสือมาอ่าน หนังสือปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ ให้หาศึกษาอะไรพวกนี้ ผมก็ลองไปอ่านดู พ่อบอกให้ไปพิจารณา โยนิโสมนสิการอะไรพวกนี้ ไปทำ มันยาวมันเยอะ พูดสั้นๆก็คือเกิดจาก ความสงสัยว่ามันคืออะไรไอ้ตัวที่ตัวเองเป็นอยู่
อืม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆมันก็เจออะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆ มันหลายอย่างฮะ
ตอนนั้นเณรฝึกเริ่มต้นฝึกยังไงครับตอนนั้น ดูลมหายใจนี่แหละครับหรือว่ายังไงครับ
ฝึกภาวนา
ฟังเสียง ผมเริ่มจากการฟังเสียง เพราะตัวเองจำได้ว่าการที่จะทำให้ผ่อนคลายอะไรจากความคิดอะไรพวกนี้ได้คือ การฟังเสียง ทำยังไงผมก็จำได้ว่า ตอนเด็กๆเคยเดินไปซื้อขนมอะไรสักอย่าง รถขี่มาผมก็ หูก็ไปจับเสียงรถ ความคิดตอนนั้นมีแต่เพลงอะไรเต็มไปหมดเลย ผมรำคาญเหนื่อยมาก
อืม
รถขี่มาปุ๊บความคิดวันนั้นก็หายไปก็ มันก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ก็เลยไปลองดู
จากนั้นล่ะครับเณรยังไงต่อครับทีนี้ เราไปเห็นอะไรตรงไหนครับ มีขออนุญาตครับมีคน ขอให้เณรพูดภาษาอีสานดีกว่าครับน่าจะคล่องกว่าเงิน
ภาษาอีสาน
แมนเอาภาษาบ้านเฮาเลยครับเณรครับ
ต้องเว้าบ้านเรานำ
แมนเอาบ้านเฮาครับเพราะว่า
มันจั่งสิเว้าได้
เบิ่งเณรบอกอยู่ว่าบอกภาษากลางอาจจะบ่คล่องเนาะ ครับ มันไปเห็นอีหยังครับเณรขออนุญาตตอนนั้นที่ว่าเริ่ม สังเกตเสียง คือเฮา เป็นหยังเฮาต้องไปสังเกตครับมันเหตุมันมาจั่งใดครับ ตอนนั้น
เหตุมันมาจาก การฟังเสียงรถ รถขี่ หูมันก็ไปจับเสียงรถ มันก็จำได้ ว่ามันเฮ็ดจั่งซี้ ผมก็เลยเอาไปลองดู ฟังเสียงใบไม้ต้นไม้อิหยังพวกนี้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ป๋าก็มาสอนลม สอนอานาปานสติ ก็เอาไปลองไปใช้เบิ่ง มันก็ ทั้งพิจารณา ทั้งอานาปานสติ ฟังเสียง อิหยัง โอ้ มันเยอะเกินไปครับ
ป๋าของเณรนี่ เพิ่นบวชบ่ครับหรือว่าเพิ่น
เพิ่นเคยบวชอยู่ครับ
เคยบวชครับ เพิ่นสอนเณรก็คือเพิ่นสอนเณรเลยบ่ครับหรือว่าจั่งใดครับตอนนั้น
เพิ่นก็ ทั้งเอาประสบการณ์ของเพิ่นแล้วก็ของครูบาอาจารย์ทั้งเบิดหลายแรงมารวมกัน แล้วมาสอนมาบอก มาแนะนำ
บัดนี้เณรฟัง ป๋าเพิ่นบอกเณรแล้วเณรก็ไปเฮ็ดเบิ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
ตอนนั้นเณรก็ไปลองฝึกบ่ครับหรือจั่งใดครับ
แม่น ไปลองเฮ็ด เฮ็ดตาม เชื่อฟัง ของหมู่นี้ต้อง เชื่อมั่นต้องมีศรัทธา มันสิเฮ็ดบ่ได้ถ้าบ่มีความเชื่อฟังผ่านผ่าน
มันนี้เณรไปเฮ็ดอานาปานสติแล้ว มันเห็นอีหยังอยู่ในหั้นครับตอนนั้น สิ่งที่เห็น จากการได้เริ่ม เบิ่งลมหายใจที่ป๋าสอนเณรนะครับ
ผมก็จำบ่ค่อยได้คือกัน มันผ่านมาหลาย มันบ่แม่นน้อยๆของพวกนี้ เกิดขึ้นที่เว้าอยู่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่คัดออกมาเท่านั้น ของพวกนี้มันเกิดหลายแรง อารมณ์อิหยังต่างๆเต็มไปเบิด เราก็ไปรับรู้มัน
พี่คมก็ช่วยถาม
แล้ว มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าด้วยหรือเปล่าครับ
มีฮะ
อ๋อมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะ
สมัยเด็กๆพ่อชอบเล่านิทานให้ฟังแล้วก็เล่าพระไตรปิฎกอะไรพวกนี้ให้หนังสืออ่าน
อ๋อ อืม แล้วชอบมีความชอบครูบาอาจารย์องค์ไหนไหมครับตอนเป็นเณร
ตอนเป็นเณร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อย่างก็เกิดความ แล้วมีความสงบไหมครับ เวลาหลังจากที่ได้บวช ที่ความที่ว่าแปลกๆหรือเรา
มันมีทุกอย่างฮะ
มีทุกอย่างที่เข้าสภาวะเกิดขึ้น
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องตามเขาเรียกเราก็ดูมันอย่างเดียวใช่ไหมครับดูรู้ ใช่ไหมครับนี่
ช่วงนี้ผม ไม่ค่อยอยากจะพิจารณาหรือทำอะไรเท่าไหร่ผม อยากจะดูตัวเองดูทุกข์แล้วก็ทำอานาปานสติไป
อืม อืม
เพราะว่า ผมพูดกับพ่อ เมื่อวานหรือวันไหนนี่แหละ พูด เกี่ยวกับเรื่องตัวพวกนี้แหละอานาปานสติทำอะไรพวกนี้ผมก็ ไปเจอว่า ถ้ามันทุกข์อย่าเพิ่งไปทำอะไรไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นให้ ดูมันเฉยๆทำอานาปานสติไปเฉยๆ
อืม
จะยืนเดินนั่งนอนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ว่าถ้าทำอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไร
มันมีตอนที่ ท่านหลวงตาเอามาเปิดให้ญาติโยมเขาฟังครับมันเป็นตอนที่เณรพูด ผมจำไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่าเณรพูดเรื่อง จักรวาลของจักรวาลนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจักรวาลอะไร
อ๋อ จักรวาลในตัว
จักรวาลในตัวของเรานี่ใช่ไหมครับ
ทั้งกายและใจ จักรวาลของกายจักรวาลของใจอะไรพวกนี้ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันพูดตอนนั้น
มันเป็นยังไงครับเณร หมายถึงจักรวาลกายใจเราครับ
ตอนนั้นผมได้อธิบายหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้
อืม
<laughs>
ไม่ได้
มันจะรู้มา มันจะรู้มาพร้อมกันหลายอย่าง
อืม
แล้วให้เราเลือกพูดสักอย่าง ถ้าเราพูดอย่างหนึ่งไปปุ๊บ
อืม
อย่างนั้นก็จะดับไป
อืม
เพราะมันเลือกพูดอย่างหนึ่งไปแล้ว
อืม อ๋อ
ก็คือเลือกพูดจักรวาล คำว่าจักรวาล ดังนั้นคำอธิบายก็หายไปในนั้นเลย
อืม
<laughs> มันแปลกเหมือนกัน เป็นอะไรผมก็ไม่รู้
อืมเป็น เหมือนสัญญาแต่ละอย่างมันก็จะเกิดดับเกิดดับไป
ใช่ฮะ
อืม
ครับ
พูดเรื่อยๆ บางอย่างก็เกิด บางอย่างก็ดับ
อืม
แล้ววันนี้เอานี่แล้วกันครับวันนี้ก็ ไหนๆก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็ ท่านผู้ชม ของเพจพระสิ้นคิดในเพจ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็น่าจะอยากรู้ว่าวันนี้ เณรแท็กเตอร์มาได้ยังไงครับวันนี้
อ๋อ
เหตุอะไรเณร
เออ
ได้มาที่นี่ครับ
ตอนแรกผม ก็รู้สึกไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ มันทุกข์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเต็มไปหมดความวุ่นวาย ก็พิจารณาอะไรมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนถึงวันจะมานี่แหละ ก็ปล่อยมันก็ ถึงระดับมัน พิจารณาทำอะไรไปเรื่อยๆ จนอันหนึ่งมันหายไปได้ ก็ตัดสินใจมา ก็มาเที่ยวมาอะไรด้วย ตอนแรกว่าจะ ก็มาเพราะว่าวันเกิดของพ่อสิ้นคิด หลวงตาสิ้นคิด แล้วก็มาปลูกป่าช่วยด้วย
อ๋อมาปลูกป่าวันพรุ่งนี้
ฮะ
ครับ ก็คือก่อนที่จะมานี่มัน อาการมันมีทุกข์เหรอครับ
โอ้มีหลายอย่างมาก
ครับมีสภาวะทุกข์อะไรอย่างนี้
ความวุ่นวาย
ครับ
อืม วุ่นวายมันเกิดที่ในจิตเราใช่ไหมครับ
เกิดในตัวเองหมดเลยฮะทุกอย่าง
โอ้ โอ้ เกิดสภาวะในกายในใจ
ครับมีคำถามมาด้วยนะครับ ถามเณรว่าทุกข์ที่นี้นี่ ที่เณรรับรู้มันคืออะไรครับ
ครับ
เขาถามมาครับว่า ทุกข์ ที่เณรรับรู้นี่คืออะไรครับเขาถามนะ
อ๋อญาติโยมเขาถามอยากรู้ว่าที่เณร
ครับ
มีสภาวะทุกข์เนี่ยมันคืออะไร
บอกว่าทุกข์นะครับ
อธิบายได้ไหมครับ
สภาวะทุกข์มันคืออะไร
อืม
มันเป็นยังไงสภาวะทุกข์
ที่เกิดขึ้นกับเณรนะครับ
อ๋อ
อืม
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับผม
ครับ
รู้สึกว่าพวกทุกข์นี่จะเป็นอารมณ์วุ่นวาย มันปั่นป่วนวนเวียน ยึดมั่น อยาก ก็พวกกิเลสนั่นแหละฮะ ไม่มีอะไรมาก ความยึดมั่น ความอยาก โลภโกรธหลง
อ๋อเห็นชัดเลยใช่ไหมครับ
ก็เห็นชัดเลย
โอ้
แต่ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน ทำอะไรมันไม่ได้
โอ้
นอกจากดูมัน
อืม อืม โอ้แสดงว่าเห็นตัวกิเลส เห็นตัวกิเลสที่เกิดขึ้น
ก็มีคนถามมาอีกครับ ว่ายิ่งภาวนา เห็นทุกอย่างเลยครับ
ครับ
หมายถึงเขาถามว่ายิ่งเราภาวนาไปเนี่ยเราจะเห็นทุกแบบไหนครับ
มันไม่เหมือนกัน
อืม
ทำเองก็ รู้เองว่ามันเป็นยังไง
อืม
มันจะเป็น ความเข้าใจของตนฮะ
อืม
เข้าใจในตัวเอง รู้จากตัวเอง
เนี่ยผมบอกเป็นเหมือนที่ในแบบคำว่าปัจจตังที่จะต้องรู้ด้วยตนเองใช่ไหมครับ
ใช่
คุณ
แล้วมา ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ ครั้งแรกเลย
แล้ว มีความรู้สึกยังไงนะครับ พอได้เห็น สภาพได้เจอหลวงตา สินทรัพย์หรือพระสิ้นคิด ได้คุยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อะไรเงี้ย
มันหลากหลาย ความรู้สึกมันไม่ได้แค่ความรู้สึกเดียว มันก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง อธิบายไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
คนเรามันมีหลายความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ แล้วก็จะแยกออกมาอีก
อ๋อเมื่อกี้ว่าสุขทุกข์เฉยๆแล้วก็แยกออกมาอีกอ๋อ จะรู้อยู่ภายใน
ใช่
มี
ถ้าอยากรู้อะไรนี่ดูในตัวเองเลยฮะ
ครับ ครับ
ตัวในตัวเองมีหมดทุกอย่าง ที่อยากรู้อยากถามอะไรอยู่ในนั้นหมดเลย
อืม
หาเอาในนั้น ไม่ต้องหาก็มันก็มาเองวันถ้าปฏิบัติ
ท่านผู้ชมเข้ามา400
อะไรนะ
ท่านผู้ชมเข้ามาชม400ครับ
400
ใช่ครับ
อืม
ก็วันนี้ก็แบบ เณรมาก็ ท่านหลวงตาก็ ให้พักอยู่กับเณรเรด้าใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ให้พักอยู่กับเณรเรด้า ก็พอดีกำลังจะเข้าพักแล้วเมื่อกี้
ได้
<laughs> ก็เลย ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สดตอนที่ญาติโยมด้วยแล้วก็มีเณรแท็กเตอร์ขออนุญาตครับเณรมากับใครบ้างครับวันนี้
มากับพ่อกับแม่ฮะ
โอ้ พ่อกับแม่เณรพามา ผมขึ้นมาพากันลงไปหมดแล้ว
อืม
เห็นเณรพอดี
<laughs> นั่นแหละ
ก็ จริงๆแล้วก็ ผมเองก็อยากจะให้พี่น้องที่เขาติดตามทางเพจเนี่ยได้รับทราบด้วยส่วนหนึ่งว่า วันนี้เณรแท็กเตอร์ได้มาหา ท่านหลวงตามากราบท่านหลวงตาแล้วก็มาร่วม งานปลูกป่า แต่ว่า ยังไม่เคยพูดคุยกันเลย กับเณร ก็คือแค่ขออนุญาตท่านหลวงตา
ครับ
ว่าสามารถที่จะ ขอไลฟ์สดเณร สอบถามเณรได้ไหมท่านก็บอกว่า ได้ได้ ก็เลยยังไม่เคยคุยกันก่อนเลยนะครับกับเณร
เพิ่งเจอกันด้วย
ใช่เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นธรรมทานหรือให้ความรู้แก่ ญาติโยม นะ ได้เป็นประโยชน์ อย่างที่เณรพูดเมื่อกี้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อ ชาวพุทธหรือต่อญาติโยมใช่ไหมครับก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัว อยากรู้อะไรอยู่ในตัวก็คือไปปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนใช่ไหมครับ ก็ เดี๋ยวให้เณร ให้อะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับก่อนจะปิด ให้ ฝากญาติโยมทางบ้านหรือลูกศิษย์ ทั่วๆไปของชาวพุทธนะครับในฐานะที่ พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของ วันคล้ายวันเกิดของหลวงตา สินทรัพย์ซึ่ง ฉายาท่านก็คือเป็นพระสิ้นคิดที่มี ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศได้ แล้วก็หลายลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านก็ได้ รู้จัก เณรแท็กเตอร์แล้วก็ชื่นชมเณรแท็กเตอร์หลายท่านก็ ได้ฟังข้อธรรมเนี่ยก็ได้รู้สึกว่าปิติแล้วก็ชื่นชม ซึ่งถือว่าเป็นกำลังของพระศาสนาแล้วก็เป็นความงดงามของ พระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างด้วยนะครับ
เป็นแบบอย่าง
เป็นแบบอย่างแก่เยาวชน
ด้วย อืม
รุ่นใหม่ที่เติบโตมาเนี่ยก็
ใช่ก็คือเนี่ย
ใช่ครับ
มีสองทาง ให้เรียนทางโลก กับเรียนมาบวชแต่ เนน
พี่เนนเราเลือก
เนนแท็กเตอร์เลือกมาลองทางนี้
ทางบวชใช่ ใช่
3 ปีร่วม3 ปีถือว่า ก็ โมทนาบุญกับเนนนะครับกับคุณพ่อคุณแม่โยมพ่อ
ครับแล้วก็มีขออนุญาตนะมีถามมาอยู่ว่าเนนปัจจุบัน จำอยู่ที่วัดไหนนะครับประจำ
วัดป่าเวฬุวันฮะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัด ศรีสะเกษ
วัดป่าเวฬุวัน
ฮะ
อยู่ที่ศรีสะเกษตอนนี้บวชมาได้กี่ปีแล้วครับคุณ
2 ปีจะ3 ปีฮะ
ก็คือปีนี้เป็นปีที่3
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นปีที่3ปัจจุบันเนนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ14จะ15แล้วฮะ
14ย่าง15
ครับ
ครับ ก็ เป็นวัยรุ่นเข้ากำลังจะเข้าวัยรุ่นพอดี นะครับ ก็ถือว่าหาได้ยาก
ใช่หาได้ยาก
หาได้ยากอันนี้ที่นั่งอยู่ด้วยกันนี่เรามีท่านผู้ชมด้วยนะครับที่มานั่งอยู่เราไม่ได้มานั่งกันอยู่แค่นี้
ลูกศิษย์หลวงตา
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เนี่ย
สวัสดีสวัสดีพี่ใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนี่เนนแท็กเตอร์สัมภาษณ์ อยู่
อ๋อ ของเราวันนี้
ครับใกล้เสร็จแล้ว
โอเคครับ
ครับก็โมทนาสาธุกับ
ครับ
เนนนะครับก็กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับกราบขอบพระคุณเนนแท็กเตอร์มากครับก็
วันนี้สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะ
ใช่ครับนี่กำลังอยู่ครับ
สัมภาษณ์เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เนนก็ไม่ค่อยพูดเนน
ครับ
แต่ก็ให้
เนนท่าน
แต่
ประโยชน์